ปนัดดานะคะน้ำหวานนะคะผู้อำนวยการสายงานธุรกิจเกษตรปศุสัตว์และปฏิบัติการบริษัท VNU Asia Pacific ค่ะสำหรับงานต่อไปที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจปศุสัตว์นะคะก็จะวนกลับมาที่เมืองไทยค่ะจะเป็นครั้งแรกค่ะของการรวมตัวกันระหว่าง VIV Worldwide นะคะแล้วก็ VICTAM International ค่ะซึ่งทั้งสองผู้จัดงานนะคะก็เป็นผู้จัดงานระดับโลกสำหรับงาน VIF Asia นะคะก็เป็นงานที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะเราก็เลยมีการจัดงานใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Health and Nutrition Asia นะคะโดยที่งานนี้เราจะเน้นไปที่เรื่องของสุขภาพสัตว์โภชนาการสัตว์นะคะแล้วเราก็จัดร่วมกับงาน VICTAM ASIA นะคะซึ่งจะเน้นไปที่เรื่องของอาหารสัตว์นะคะส่วนผสมต่างๆนะคะโดยงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 กันยายนนะคะที่ฮ9และ 10 ค่ะ Impact เมืองทองธานีและอย่างที่บอกนะคะว่างานนี้พิเศษมากๆเพราะว่า 2 ผู้จัดงานค่ะไม่เคยจัดงานร่วมกันในเอเชียมาก่อนเลยนะคะแต่ว่าได้จัดงานร่วมกันมาแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมนะคะที่อูเทรคประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็เสียงตอบรับจากผู้แสดงสินค้าแล้วก็ผู้เข้าชมงานเนี่ยดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าทั้ง2ผู้จัดงานเนี่ยมี network ในเรื่องของวงการปศุสัตว์ที่ไม่แพ้กันเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นงานที่น่าสนใจมากไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะคือจริงๆมองได้หลายแบบเนาะคือเราอาจจะได้ยินว่าบางธุรกิจอย่างเช่นธุรกิจหมูเราอาจจะซบเซาลงแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจไก่ไข่หรือสัตว์ปีกอย่างที่เห็นว่าในปัจจุบันก็มีความต้องการบริโภคที่ยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็เลยมองว่าจริงๆมันเป็นโอกาสของธุรกิจสัตว์ปีกต่างๆนะคะแล้วก็สัตว์น้ำในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้อง ส่งเสริมผู้เลี้ยงสุกรให้เขากลับมาเข้ามาอยู่ในวงการเลี้ยงสัตว์ให้ได้เร็วที่สุดนะคะก็อยากจะให้ใช้เวทีนี้ค่ะมีการเจรจาธุรกิจการมีการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ปัญหาต่างๆกันระหว่างภาคเอกชนภาครัฐแล้วก็องค์กรต่างๆอะค่ะเพื่อที่จะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมไทยเพราะว่างาน Health and Nutrition แล้วก็งาน VICTAM ASIA ค่ะไม่ใช่งานสำหรับประเทศไทยอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเป็นงานสำหรับทั่วทั้งอาเซียนแล้วก็ทั่วทั้งเอเชียที่จะมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆค่ะก็มาช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมไทยนะคะให้ยังเป็นผู้นำในด้านนี้อยู่ค่ะ